สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แม่หมอมีสิ่งดีๆจะมานำเสนอนะคะ นั่นก็คือ wallpaper สายมูหรือ wallpaper เสริมดวงนะคะ ซึ่ง wallpaper นี้นะคะจะมีทั้งหมด 4 ด้านด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินการเรียนแล้วก็ความรักนะคะ ครบทั้ง 7 วันเลยนะคะ ซึ่งทั้ง 7 วันนะคะ ก็จะมี 4 ด้านด้วยกัน อย่างเช่นวันอาทิตย์ก็จะมีการงาน การเงิน การเรียน แล้วก็ความรักนะคะ ซึ่ง wallpaper นี้นะคะ เป็น wallpaper ที่มีพลังงานขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ รวมกับไพ่ทาโร่นะคะ ซึ่งไพ่ทาโร่เนี่ยแม่หมอคัดสรรพลังงานเองกับมือเลยนะคะ ว่าวันอาทิตย์เนี่ยจะต้องเป็นลักษณะของพลังงานไพ่ทาโร่แบบใดนะคะ เลือกตั้งแต่พื้นหลังของภาพนะคะ รวมถึงองค์ท้าวเวสสุวรรณจะต้องมีลักษณะแบบใดนะคะ แม้กระทั่งตัวหนังสือนะคะ หรือว่าสีของตัวหนังสือหรือสีขององค์ท้าวเวสสุวรรณให้เข้ากับวอลเปเปอร์ของแต่ละวันทั้ง 7 วันเลยนะคะ คัดสรรแล้วก็เลือกเฟ้นสิ่งดีๆให้กับลูกดวงทุกท่านเลยจริงๆนะคะ บอกได้เลยพลังงานของวอลเปเปอร์นี้นะคะ ศักดิ์สิทธิ์แน่นอน เพราะว่าผ่านกระบวนการพิธีการที่เรียกว่าเป็นการสวดมนต์ใหญ่นะคะ รวมถึงการกรวดน้ำนะคะ เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล แล้วก็เปิดทิศเปิดทางให้กับดวงของทุกท่านด้วยนะคะ วอลเปเปอร์นี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 199 บาทเท่านั้นนะคะ หากท่านซื้อวอลเปเปอร์ไปท่านจะได้รับคาถาของท้าวเวสสุวรรณด้วย จัดทำโดยช่อง Sun Star Horoscope นะคะ หากท่านใดสนใจนะคะ แม่หมอจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่ 1 ทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงกันในหัวข้อที่ว่าชีวิตของคุณหลังสงกรานต์จะเป็นอย่างไรนะคะ ต้องบอกเลยว่ามันเป็นลักษณะที่ว่าเหมือนฟ้าเปิดดวงเปิดนะคะ มันจะมีการจบจากสิ่งเดิมเพื่อไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่มันดีกว่าเดิมนะ แต่ก่อนที่จะไปจบจากสิ่งเดิมเนี่ยบอกเลยว่าคนกองเนี่ยผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันนะคะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเรียกได้ว่าก่อนสงกรานต์นะเนาะ คุณมีปัญหาและอุปสรรคในเรื่องของการทำงานค่อนข้างมากนะคะ รวมถึงมีปัญหาอุปสรรคกับเพื่อนร่วมงาน หรือแม้กระทั่งหัวหน้างานค่อนข้างมากเช่นเดียวกัน มันทำให้คุณเนี่ยต้องสู้ต้องลุยต้องไม่ยอมแพ้เท่านั้นนะ คุณถึงจะผ่านพ้นไปได้นะคะ แล้วปัญหาพวกนี้มันทำให้คุณรู้สึกเบื่อหน่าย รู้สึกว่าคุณไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วนะคะ ไม่แน่มันอาจจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายของใครบางคนก็ได้นะคะ ที่อาจจะทำให้คุณตัดสินใจได้แล้วว่าคุณคงไม่อยู่ที่นี่ต่อไปแล้ว เพราะว่าปัญหาและอุปสรรคเนี่ยมันเยอะเหลือเกินนะคะ แต่ว่าก่อนสงกรานต์นะคะ เหมือนคุณเจอปัญหาเนี้ยมาเยอะมาก แล้วคุณก็รู้สึกแบบ มันเหนื่อยอะแล้วมันก็หนักมากจริงๆ คุณไม่อยากอยู่แล้วอะนะคะ ลำพังปัญหาเรื่องของการงานไม่เท่าไหร่ แต่ปัญหาเรื่องของคนน่ะน่าเบื่อนะคะ น่ารำคาญที่สุดนะคะ คุณต้องเจอกับสภาวะที่มัน toxic ที่สุดอะในที่ทำงานนะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากอยู่ต่อนะ แต่หลังสงกรานต์ชีวิตของคุณมันจะสงบสุขมากขึ้น เพราะคุณได้ Six of Swords ขึ้นใบแรก มันบ่งบอกว่าสถานการณ์ทุกอย่างจะคลี่คลายในไม่ช้านะคะ มันจะมีการจบจากสิ่งเดิมบอกลาสิ่งเดิมเพื่อไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่มันดีกว่า ใครที่วางแผนว่าจะออกจากงานอยู่แล้วนะคะ มันจะมีฟางเส้นสุดท้ายมาให้คุณตัดสินใจได้ว่า คุณถึงเวลาแล้วแหละนะคะ ที่คุณจะต้องไปสักทีนะคะ ที่ผ่านมาอาจจะยังลังเลอยู่ แต่ว่าตอนนี้คิดได้แล้วแหละว่าจะต้องไปแล้วนะคะ ไม่อยู่แล้วนะคะ และมันจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ในทิศทางที่มันดีกว่าเดิมมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่เนี่ยชีวิตคุณจะหลุดพ้นน่ะนะคะ หลังสงกรานต์เนี่ยเรียกได้ว่าคนกองที่1เนี่ยฟ้าเปิดดวงเปิดจริงๆเลยนะคะ ในเรื่องของการเงินใครที่มีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการเงินรู้สึกว่าติดขัดแล้วก็ไม่ราบรื่นนะคะทำให้คุณเองเกิดความกังวลนะคะ แต่ทุกๆอย่างจะดีขึ้นในไม่ช้า หลังสงกรานต์ไปเนี่ยฟ้าเปิดดวงเปิดชีวิตคุณจะพบเจอแต่ความสุขมากขึ้นนะคะ การเงินเนี่ยจะไหลมาเทมามากขึ้นนะคะ ใครที่ทำธุรกิจเนี่ยหรือว่าค้าขายเนี่ยจะขายดีมากขึ้นนะคะ มีเงินเข้ามามากขึ้น มีช่องทางในการทำมาหากินใหม่ๆมากขึ้นนะคะ ทำให้ชีวิตคุณเนี่ยรู้สึกว่ามันดีขึ้นจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะ แล้วคนกองเนี้ยเป็นคนฉลาด ฉลาดแบบฉลาดมากๆอะนะคะ หลังสงกรานต์เนี่ยจะเป็นแต่คำว่าเริ่มต้นใหม่จริงๆนะคะ จะมีโอกาสดีๆในทุกๆเรื่องเข้ามานะ มีโอกาสดีในเรื่องของการงานเข้ามางานก้าวหน้านะคะ คนกองเนี้ยเป็นคนที่มีลักษณะที่มีวาทศิลป์ในการพูดค่อนข้างมากนะคะ ดังนั้นคุณสามารถใช้คำพูดในการหาเงินได้เลยอะแต่ระมัดระวังไม่ควรใช้คำพูดไปในทิศทางที่มันผิดแค่นั้นเองนะคะ ถ้ามีการติดต่อประสานงานการติดต่อประสานงานจะราบรื่นมากๆนะคะ คุณเป็นคนที่ทำงานเก่งอยู่แล้วอะคนกองเนี้ยนะคะ แล้วมีโอกาสที่จะได้แสดงฝีมือด้วยนะคะ ช่วงหลังสงกรานต์นะคะ พอคุณแสดงฝีมือปุ๊บนะคะ บอกเลยว่าฝีมือของคุณเนี่ยจะได้รับการยอมรับมากๆเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ งานจะพุ่งเข้าชนคุณเยอะมาก เพราะหลายๆคนเนี่ยเขาได้เห็นฝีมือของคุณแล้วนะคะ แล้วเขาต้องยอมรับเป็นเสียงเดียวกันว่าคุณเจ๋งจริงว่ะนะคะ มันก็เลยมีลักษณะที่ว่างานพุ่งเข้าชนเยอะนะคะ ใครที่เป็นฟรีแลนซ์นะคะ หรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ บอกเลยว่าการที่งานพุ่งเข้าชนเยอะเนี่ย นั่นแปลว่าเงินคุณก็จะเยอะเช่นเดียวกันนะ ดังนั้นจงภูมิใจเข้าไว้นะ ช่วงนี้เนี่ยจะได้จับงานหลายอย่างในเวลาเดียวกันเลย แต่คุณสามารถจัดการได้ดี เพราะคนกองนี้เป็นคนฉลาด เป็นคนที่บริหารจัดการเวลาได้ค่อนข้างเก่งทีเดียวนะคะ บอกเลยว่าคนที่บริหารจัดการเวลาได้ดีเนี่ย เป็นคนที่ฉลาดนะคะ เป็นคนที่สามารถจัดการในหลายอย่างได้ ถือว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จคนหนึ่งเลยนะคะ ใครที่อยากที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจนะคะ สามารถเริ่มได้เลยนะคะ เพราะมันเป็นช่วงเวลาของการเริ่มต้นใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหรือกิจการใหม่นะคะ ก็ราบรื่นด้วยดีทั้งนั้นเลยนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าคุณจะมีโอกาสดีในทุกๆเรื่องเข้ามา ขอให้คุณตอบรับโอกาสนั้น และใช้ความพยายามในการสานต่อโอกาสนั้นมาให้ได้นะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับตำแหน่งงานใหม่นะคะ มีโอกาสที่จะได้แสดงฝีมือแล้วก็ได้รับการยอมรับด้วยนะคะ มันเป็นช่วงเวลาของความสุขกายสบายใจ ความสมบูรณ์ ความสำเร็จนะคะ การได้อยู่กับครอบครัวนะคะ หรือถ้าไม่ได้อยู่กับครอบครัวเนี่ยนั่นแปลว่าครอบครัวของคุณให้การสนับสนุนแล้วก็ support ทุกรูปแบบเลยนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ทำงานร่วมกันกับผู้อื่นอย่างมีความสุข อย่างน้อยคุณได้พบเจอกับทีมงานที่มีความสุขมากกว่าเดิมนะคะ ไม่ได้เป็นทีมงานที่ toxic แบบเดิมแล้วนะคะ เพื่อนร่วมงานเข้าใจคุณมากๆเลยนะคะ เข้าใจความเป็นตัวคุณนะคะ ทุกอย่างเลยนะคะ คุณจะพบเจอกับกัลยาณมิตรที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ในเรื่องของการเงินบอกเลยว่าทุกอย่างจะดีขึ้นจริงๆนะคะ คุณเป็นคนหาเงินเก่ง ในช่วงนี้สามารถใช้คำพูดหาเงินได้เลยนะ และการเงินคล่องตัวมากๆนะคะ มีโอกาสร่ำรวยเป็นเศรษฐีนะคะ มีเงินใช้ไม่ขาดมือ ถ้าคุณขยันนะ แต่ถ้าคุณยังขี้เกียจอยู่คำว่าเศรษฐีก็ไม่มีอยู่จริงนะคะ แล้วบอกเลยว่าคุณจะมีเงินเลี้ยงทั้งตัวเองและครอบครัวได้ด้วยนะคะ มาดูในส่วนของไพ่ Oracle 3 ใบนะคะ ไพ่ Oracle ใบแรกนะคะ Meditate and Contemplate ทำสมาธิและไตร่ตรอง อาจมีเรื่องราวเข้ามาทำให้คุณสับสนในระหว่างนี้ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราตั้งสมาธิให้มั่นแล้วทุกอย่างจะสำเร็จ ไพ่ Oracle ใบที่ 2 Drive ขับเคลื่อน การ์ดใบนี้บ่งบอกถึงแรงจูงใจหรือแรงบันดาลใจใหม่ๆ หากคุณรู้สึกติดอยู่กับสถานการณ์เก่าๆ หรืออย่างใดอย่างหนึ่ง และกำลังค้นหาวิธีแก้ไขให้คุณมั่นใจได้เลยว่าพลังงานจะเริ่มกลับมาเคลื่อนไหวอีกครั้ง นี่คือเวลาที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงในงานหรือในชีวิตของคุณ ไพ่ Oracle ใบที่ 3 Not the right time ยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม ขณะนี้ไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมสำหรับสิ่งที่คุณสอบถามคำตอบนี้ไม่ได้ตอบว่าไม่ เพียงแต่ตอบว่ายังไม่ใช่ ทูตสวรรค์ของคุณจะส่งสัญญาณให้คุณทราบเองเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม มาดูในส่วนของไพ่คำอวยพรนะ Blessing on the children นะคะ พรแก่เด็กๆนะคะ คนกองนี้แนะนำนะคะในช่วงหลังสงกรานต์นะคะ ให้คุณทำบุญกับเด็กนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กยากไร้นะคะคนพิการนะคะ หรือ เด็กกำพร้านะคะ หรือแม้กระทั่งทำบุญกับสัตว์ตัวเล็กๆนะคะ มันจะเป็นการส่งเสริมบารมี ส่งเสริมในเรื่องของบุญกุศลหนุนนำคุณได้เยอะมากๆนะคะ แล้วอะไรที่มันเคยติดขัด อะไรที่มันเคยเป็นปัญหา มันจะคลี่คลายไปในทิศทางที่มันดีขึ้นนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่เลือกไพ่กองที่1ทุกท่านด้วยนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่1ทุกท่านนะคะ ย้ำนะคะคลิปของแม่หมอเป็นการดูดวงโดยพลังงานโดยรวม เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของแม่หมอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่2ทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงกันในหัวข้อที่ว่า ชีวิตหลังสงกรานต์ของคุณจะเป็นอย่างไรนะ บอกเลยว่าฟ้าเปิดดวงเปิดนะ ชีวิตหลังสงกรานต์ของคนที่เลือกไพ่กองที่2เป็นลักษณะที่ว่าอำนาจบารมีชื่อเสียงมาเต็มจัดเต็มมากๆเลย แต่ก่อนที่จะไปถึงหลังสงกรานต์บอกเลยว่าชีวิตของคุณก่อนสงกรานต์มันหนักแล้วมันก็เหนื่อย แต่บอกเลยว่าท้ายที่สุดแล้วมันคุ้มค่ากับสิ่งที่คุณทำแน่นอนนะ ตอนนี้คุณอาจจะต้องเผชิญกับงานหนักแล้วงานเหนื่อยด้วย มีปัญหาและอุปสรรคมาก ต้องต่อสู้ต้องไม่ยอมแพ้ต้องลุยถึงจะสำเร็จ แต่มันเป็นลักษณะที่ว่าเหนื่อยแล้วดี เหนื่อยแล้วจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการแน่นอนนะคะ การเงินติดขัดไม่คล่องตัวนะคะ คุณอาจจะต้องจัดระเบียบการเงินให้ดีกว่านี้แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นจริงๆนะคะ ภาวะหลังสงกรานต์แม่หมอบอกเลยว่ามีอำนาจมีชื่อเสียงมีบารมีจริงๆ เพราะคุณได้ The Emperor นะคะ บ่งบอกถึงว่าคุณเป็นคนที่มีภาวะความเป็นผู้นำค่อนข้างสูง สูงแบบสูงปรี๊ดสูงมากเลยอะค่ะ มีอำนาจ มีบารมี มีชื่อเสียงในตัวเองนะคะ มีคนเคารพยำเกรงคุณนะคะ แม้ว่าคุณจะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งสูงสุดนะคะ แต่มันเป็นลักษณะที่ว่ามีคนเคารพยำเกรงคุณจริงๆนะคะคุณจะได้รับการยอมรับเรื่องงานนะคะ แต่ก่อนที่คุณจะได้รับการยอมรับเนี่ย แน่นอนว่าคุณต้องแสดงฝีมือ และคุณจะได้แสดงฝีมือด้วยนะคะ ก็อย่างที่แม่หมอบอก สิ่งที่คุณทำมันไม่สูญเปล่าแน่นอน ก่อนหน้านี้แม่หมอรู้สึกว่าตัวคุณเองเหมือนมีความพยายามที่จะทำอะไรบางอย่างนะคะ แล้วมันทำให้เกิดผลต่อสายตาของคนอื่นแล้วปรากฏว่าสิ่งที่คุณทำแม้มันจะหนัก แม้มันจะเหนื่อยแต่ว่าผลลัพธ์มันชัดเจนอะผลลัพธ์มันเห็นชัดว่า มันดีจริงๆอะสิ่งที่คุณทำนะคะ คุณจะได้รับการยอมรับในเรื่องของการงาน ผู้ใหญ่จะเห็นความสามารถนะคะ แล้วพอเขาเห็นความสามารถของคุณเนี่ย เขาจะให้การสนับสนุนคุณนะคะ ทำให้งานของคุณมันก้าวหน้า แล้วก็ประสบความสำเร็จด้วย และประสบความสำเร็จแบบไม่ใช่ธรรมดาด้วยนะคะประสบความสำเร็จแบบมากๆ ประสบความสำเร็จแล้วโลกจำอะนะคะ เพราะคุณได้ The Emperor มันเป็นการประสบความสำเร็จแล้วคนอื่นเห็นนะคะ แล้วคนอื่นให้การชื่นชมนะคะ ให้การเคารพนะคะ ใครที่อยากที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ หรือว่ากำลังทำนะคะ มีเกณฑ์ว่าจะได้เป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่โตเลยนะคะ คนกองนี้เป็นลักษณะที่ว่าเล็กๆไม่ใหญ่ๆใช่นะคะมันเป็นช่วงเวลาที่คุณมีความสุขกายสบายใจมากขึ้นนะคะ แบบมากๆเลยแหละ หลังจากที่คุณรู้สึกว่าเหนื่อยกายแล้วก็เหนื่อยใจนะคะ หลังสงกรานต์เนี่ยชีวิตจะมีความสุขมากขึ้นนะคะ คุณจะเจอมิตรภาพดีๆอยู่รอบตัวมากขึ้นนะคะ เจอกัลยาณมิตรที่ดีรอบตัวมากขึ้นนะคะ คุณเข้าใจเขา เขาเข้าใจคุณนะคะ การงานราบรื่นมากๆนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้หุ้นส่วนหรือคู่หูที่ดีในการทำงานแล้วก็ในการใช้ชีวิตด้วยนะคะ ถ้ามีการติดต่อประสานงานบอกเลยว่าการติดต่อประสานงานจะราบรื่นมากๆ การทำงานของคุณมีความสุขมากๆ บรรยากาศเต็มไปด้วยความสุขเลยนะคะ งานที่คุณทำเป็นงานที่มั่นคงอยู่แล้วนะคะ ใครที่จะลงทุนในช่วงหลังสงกรานต์เนี่ยก็ดูในเรื่องของภาพรวมเศรษฐกิจให้ดี ดูในเรื่องของเงินทุนของเราให้ดีนะ คิดวิเคราะห์ให้รอบคอบนะคะ ถ้าคุณคิดแล้วแบบรอบคอบแล้วเนี่ยสามารถลงทุนได้นะคะ มันเป็นช่วงเวลาของการที่คุณวางแผนงานหรือว่าวางแผนธุรกิจนะคะ มีการทำงานเป็นทีมนะคะ การปรึกษากัน การทำงานกันเป็นทีมเวิร์กมากขึ้นนะคะ ถ้าคุณมีธุรกิจเนี่ยบอกเลยว่าธุรกิจของคุณเนี่ยตอนนี้มันอยู่ในช่วงเริ่มต้นนะ อยู่ในช่วงของการฟอร์มทีมนะคะ แต่แน่นอนว่าทีมของคุณจะยิ่งใหญ่ในอนาคตแน่นอนนะคะ คุณมีการวางแผนอนาคตในระยะยาวเพื่อความก้าวหน้าในอนาคตด้วยนะคะ กองนี้มีโชคเรื่องงานนะ ใครที่ตกงานอยู่สมัครงานจะได้งานนะคะ ถ้ามีการติดต่อประสานงาน การติดต่อประสานงานจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ ในเรื่องของการเงินบอกเลยว่ามีเกณฑ์ที่จะได้เงินเดือนเพิ่มนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากต่างประเทศด้วยนะคะ เงินคล่องตัวมาก ถ้าเดือดร้อนมีคนช่วยเหลือเลยนะคะถ้าใครที่ทำธุรกิจนะคะ หรือค้าขายนะคะ บอกเลยว่าธุรกิจกับค้าขายเนี่ยดีมากนะคะ มีเงินใช้ไม่ขาดมือร่ำรวยเป็นเศรษฐีนะคะ แต่ถ้าคุณยังขี้เกียจอยู่คำว่าเศรษฐีก็ไม่มีอยู่จริงนะคะ มาดูในส่วนของไพ่ Oracle 3 ใบนะคะ ไพ่ Oracle ใบแรกนะคะ Bring love into the situation นำความรักเข้าสู่สถานการณ์ นี่คือเวลาที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่าได้หันหลังกลับ การเปลี่ยนแปลงกำลังจะมาและอาจจะมาอย่างรวดเร็ว ไพ่แนะนำว่าคุณอาจจะต้องทำสิ่งต่างๆด้วยตัวของคุณเอง แต่จงรักและเคารพตัวของคุณเองและอย่าจริงจังมากไปนัก ไพ่ Oracle ใบที่ 2 Empowerment การเสริมพลัง พลังงานจากการ์ดใบนี้คือความรู้สึกของการมองโลกในแง่ดีและพลังงานเชิงบวก หากคุณรู้สึกเสื่องซึมหรือไม่มีแรงจูงใจให้ใช้เวลาปรับตัวให้เข้ากับพลังงานภายในหรือจิตวิญญาณของคุณ ไพ่ Oracle ใบที่ 3 Let go ไปกันเถอะ ถึงเวลาแล้วที่จะต้องปล่อยสถานการณ์นี้ไป หยุดสนใจว่ามันจะแก้ไขอย่างไรหรือเมื่อไหร่หรือแม้แต่ว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้นความสัมพันธ์ที่ไม่ดีต่อสุขภาพหรือไม่สมหวังควรได้รับการปลดปล่อย เพื่อให้มีสิ่งที่ดีกว่าเข้ามาไม่ต้องกังวล มาดูในส่วนของไพ่คำอวยพรนะ A blessing to shield and safeguard you นะคะ บอกเลยว่าพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองคุณดีมากๆเลยนะคะ ในช่วงหลังสงกรานต์เนี่ยอย่างที่บอกมันเป็นลักษณะของฟ้าเปิดดวงเปิดจริงๆ ใครที่ทำบุญอยู่แล้วทำดีอยู่แล้วให้ทำต่อไปนะคะ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับ เจ้ากรรมนายเวรรวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาคุ้มครองคุณนะคะจะยิ่งเสริมพลังให้กับคุณได้ดีมากๆเลยนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่เลือกไพ่กองที่3ทุกท่านด้วยนะคะค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่3ทุกท่านนะคะย้ำนะคะคลิปของแม่หมอเป็นการดูดวงโดยพลังงานโดยรวมเพราะฉะนั้นแล้วอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของแม่หมอด้วยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่3ทุกท่านนะคะวันนี้เราจะมาดูดวงกันในหัวข้อที่ว่าชีวิตหลังสงกรานต์ของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่3บอกเลยว่าคนกองเนี้ยไม่รู้ไปเจออะไรมานะคะปัญหาและอุปสรรคมันเยอะจริงๆนะคะแม่หมอบอกได้คำเดียวว่าหลังสงกรานต์น่ะทุกอย่างจะเคลียร์นะคะมันเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีจริงๆนะคะ แต่ก่อนที่จะถึงหลังสงกรานต์บอกเลยว่าคนกองนี้เจออะไรมาหนักจริงๆนะคะ คุณเนี่ยมีปัญหาและอุปสรรคในเรื่องของการทำงานค่อนข้างมากนะคะทำให้คุณเนี่ยต้องใช้ความอดทน มันเป็นคำว่าอดทนอย่างเดียวจริงๆนะคะไพ่บอกว่าถ้าคุณไม่ยอมแพ้เนี่ยคุณจะประสบความสำเร็จนะคะเหมือนคุณเจอปัญหาที่ยังหาทางออกไม่เจอนะคะบางท่านเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องของเอกสารร้ายแรงที่สุดเนี่ยเป็นคดีความนะคะอาจจะเจอสภาวะกดดันบางอย่าง คุณเหมือนกับว่าคุณถูกปิดหูปิดตาจากผู้มีอำนาจอะน้ำท่วมปากคุณอาจจะไปรู้ไปเห็นอะไรมาแล้วมันบอกใครไม่ได้อะนะคะมันอึดอัดอยู่ในใจคุณเนี่ยแหละแต่คุณทำอะไรไม่ได้ไงนะคะมันต้องใช้คำว่าอดทนอย่างเดียวจริงๆนะคะกว่าที่คุณจะผ่านมาได้เอาจริงๆถ้าเกิดว่าคุณผ่านมาแล้วคุณมาเลือกไพ่กองที่3แล้วมาเจอคลิปเนี่ย คุณเป็นคนเก่งมากนะดังนั้นให้คุณจงภูมิใจกับตัวเองไว้ซะนะคะว่าการที่คุณก้าวข้ามผ่านอุปสรรคมากมายขนาดนี้มาได้คุณเป็นคนเก่งคนหนึ่งเป็นคนที่น่านับถือจริงๆนะคะคนหนึ่งเลยนะคะ ในเรื่องของการเงินก็ย่ำแย่นะคะเราก็ต้องวางแผนการเงินให้รัดกุมนะคะมีรายจ่ายรอบตัวเลยนะคะ แต่ว่าต้องแก้ไขปัญหาไปทีละจุดแล้วทุกอย่างจะผ่านไป แต่พอถึงช่วงหลังสงกรานต์เนี่ยก็อย่างที่แม่หมอบอกว่า ฟ้าเปิดดวงเปิดจริงๆมีความหวังเกิดขึ้นจริงๆมันมีแสงสว่างนำทางคุณแล้วอ่ะคุณไม่ต้องถูกปิดหูปิดตาแล้วความจริงจะกระจ่างถ้าคุณไม่ผิดคุณจะชนะทุกอย่างรวมถึงถ้าคุณมีคดีความคุณจะรอดนะคะแล้วคุณจะชนะคดีด้วยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ใช่ทุกคนที่จะเจอนะคะเพราะว่านี่เป็นการดูดวงโดยพลังงานโดยรวมนะคะแม่หมอบอกเลยว่า ในหลังสงกรานต์เนี่ยมันจะมีลักษณะของการเดินทางการเปลี่ยนแปลงการโยกย้าย เพื่อไปอยู่ในจุดที่มันดีกว่าเดิมนะคะ อนาคตคุณจะสดใสกว่าเดิม มีการเปลี่ยนงาน ย้ายแผนกเกิดขึ้นนะคะ เน้นเจรจาเพื่อให้งานของคุณก้าวหน้า มันเป็นลักษณะของการที่ว่ารักษาสมดุลในตัวเองนะคะ คือไม่มากจนเกินไปแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปนะคะ อยู่ตรงกลางนะคะ แล้วคุณเนี่ยจะพบว่าชีวิตของคุณมีทางออกอีกเยอะนะคะ คนกองนี้เป็นคนที่ทำงานเก่ง เก่งแบบเก่งมากๆอะนะคะ แต่เป็นคนที่สุดโต่งในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะ ถ้าสมมติว่าคุณทำงานแล้วคุณยังทำไม่เสร็จอะคุณก็จะไม่ลุกจากที่ทำงานนะ คุณจะทำอยู่งั้นอะจนกว่าคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ซึ่งอันเนี้ยบางทีอะมันก็ส่งผลกระทบในหลายๆด้าน อย่างเช่นว่าถ้าคุณโฟกัสกับงานมากจนเกินไป คุณอาจจะไม่ได้โฟกัสกับสิ่งรอบตัวนะคะ ทำให้บางครั้งเนี่ยอาจจะถูกหลอกหรือถูกเอาเปรียบในเรื่องของงานก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นโฟกัสได้นะแต่ต้องไม่มากจนเกินไป ต้องดูสิ่งรอบตัว สิ่งรอบข้างด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็คนกองนี้ขึ้น The Devil อย่าไปยุ่งหรือข้องเกี่ยวกับธุรกิจสีเทา หรืออะไรที่มันผิดกฎหมายนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำงานในหน่วยงานใดนะคะ ของรัฐหรือของเอกชน อย่าทำผิดกฎหมายเด็ดขาด เพราะมันจะเข้าตัวคุณเร็วมากๆเลย แล้วคนกองเนี้ยปิดท้ายด้วย The Star ปิดท้ายสวยมาก ก็อย่างที่แม่หมอบอกว่าจะมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ก็ The Star เนี่ยแหละค่ะ มันจะมีการเริ่มต้นใหม่ มีความหวังใหม่เกิดขึ้นนะคะ แสงสว่างจะนำทางชีวิตคุณไปอยู่ในจุดที่มันดีกว่าเดิม หากคุณรู้สึกหนักอึ้งในเรื่องของการงาน หรือในเรื่องของการเงินนะคะ หลังสงกรานต์ชีวิตของคุณจะดีขึ้น งานจะชิลมากขึ้น สบายมากขึ้น ไม่มีเรื่องต้องปวดหัวนะคะ มีเวลาพักผ่อนมากขึ้น มีเวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้น มีเวลาคิดงานคิดโปรเจกต์ของคุณมากขึ้นนะคะ มีการวางแผนอนาคตมากขึ้นนะคะ จะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเกิดขึ้นในอนาคตแน่นอนนะคะ ในเรื่องของการเงิน บอกเลยทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะ แต่ก็ยังต้องควบคุมรายรับรายจ่ายให้ดีอยู่ เพราะอนาคตคือสิ่งที่ไม่แน่นอนนะ คนกองนี้เป็นคนที่หาเงินเก่งแต่ระมัดระวังนะคะ อย่าทำผิดกฎหมาย ระวังจะได้เงินมาจากสีเทานะคะ ต้องดูให้ดีจริงๆนะคะ คนกองนี้มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีเรื่องการเงินนะคะ จะมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆเลย แต่ถ้าใครที่บอกว่าเอ้ยแม่หมอคะ คือหนูเนี่ยไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับในเรื่องของธุรกิจสีเทาเลย ทำสุจริตมาตลอดนั่นก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะ อันนี้แค่เตือนไว้เฉยๆ เพราะว่าไพ่ขึ้นแต่เจวิลขึ้นมานะคะทำดีแล้วทำต่อไปนะคะ มาดูในส่วนของไพ่ Oracle 3 ใบนะ ไพ่ Oracle ใบแรก Work through your fears ทำงานผ่านความกลัว ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการเกิดใหม่ ไม่ว่าคุณจะผ่านอะไรมา การเริ่มต้นใหม่รอคุณอยู่ข้างหน้า มันอาจจะมืดอาจจะน่ากลัวไปหน่อย แต่คุณถอยไม่ได้แล้ว คุณต้องเดินหน้าชนอย่างเดียวแล้วคุณจะได้สิ่งที่คุณต้องการ ไพ่ Oracle ใบที่ 2 Promise of the Future คำสัญญาแห่งอนาคต มั่นใจได้เลยว่าจะมีสิ่งใหม่เกิดขึ้นที่ปลายทางแน่นอน เนี่ยสอดคล้องกับ The Star ที่เป็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นั่นเองนะคะ ไพ่ Oracle ใบที่ 3 Let go ไปกันเถอะ ถึงเวลาแล้วที่จะต้องปล่อยสถานการณ์นี้ไป หยุดสนใจว่ามันจะแก้ไขอย่างไร หรือเมื่อไหร่ หรือแม้แต่ว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้น ความสัมพันธ์ที่ไม่ดีต่อสุขภาพหรือไม่สมหวังควรได้รับการปลดปล่อย เพื่อให้มีสิ่งที่ดีกว่าเข้ามา ไม่ต้องกังวล มาดูในส่วนของไพ่คำอวยพรนะ A blessing forgiveness พรแห่งการให้อภัย บอกเลยคนกองที่ 3 อะไรที่มันผ่านไปแล้วปล่อยให้มันผ่านไปนะคะ เริ่มต้นใหม่นะคะ ใครที่ทำอะไรไม่ดีไว้กับคุณเขาเหล่านั้นจะได้รับผลของการกระทำแน่นอนนะคะ กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอนะจำคำแม่หมอไว้นะคะ สิ่งที่มันไม่ดียังไงก็มีเหตุให้ออกไปแน่นอนหลังสงกรานต์นี้ดวงพลิกฟื้นแน่นอนคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 ถ้ามีคดีความจะหลุดจากคดีนะคะ แต่ต้องมีข้อแม้ว่าคุณต้องไม่ผิดด้วย แต่ถ้าคุณผิดคุณก็ต้องยอมรับผลของการกระทำนั้นไปนะคะ การให้อภัยเป็นการที่จะทำให้คุณปลดล็อกจากทุกสิ่งทุกอย่าง ปลดล็อกพันธนาการทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คุณจะหลุดพ้นน่ะ ถ้าเกิดว่าคุณให้อภัยสิ่งที่ไม่ดีเหล่านั้นได้อะชีวิตของคุณจะดีขึ้นนะคะ แล้วคุณจะพบว่าแสงสว่างมันรอคุณอยู่ ความสำเร็จรอคุณอยู่ที่ปลายทางจริงๆนะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 จริงๆนะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีจริงๆ เพราะคุณจะได้เริ่มต้นใหม่จริงๆนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่ 3 ทุกท่านนะคะ ย้ำนะคะคลิปของแม่หมอเป็นการดูดวงโดยพลังงานโดยรวม เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือจะไม่ตรงเลยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของแม่หมอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ